0 6 5 5 9 2 0 6 5 5 ออกรางวัลที่5ครั้งที่7 7 2 5 2 2 0 7 2 5 2 2 0 ออกรางวัลที่5ครั้งที่8 4 5 1 5 3 1 4 5 1 5 3 1 ออกรางวัลที่5ครั้งที่9 0 6 2 1 5 9 0 6 2 1 5 9 ออกรางวัลที่5ครั้งที่10 5 0 3 8 0 7 5 0 3 8 0 7 ออกรางวัลที่5ครั้งที่11 6 5 9 9 9 4 6 5 9 9 9 4 ออกรางวัลที่5ครั้งที่12 7 8 6 1 5 0 7 8 6 1 5 0 ออกรางวัลที่5ครั้งที่13 9 6 5 9 8 0